มาดูข้อ 17 นะครับ ต่อเลยเหลืออีก 2 ข้อนะครับ แล้วจบแล้วของวันนี้ จงหาจำนวนเชิงซ้อน z นะครับ ที่ทำให้ก้อนนี้นะครับ สมการก้อนนี้เป็นจริง ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ z เนี่ย เราก็ให้ z เท่ากับ a บวก bi นะ ถ้าเราต้องการหา z แล้วเราแทนลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น a บวก bi นะ แล้วก็ลบ i นะ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วตรงนี้ก้อนนี้ก็คือตามสูตรเนาะ จะได้เป็น fz กำลังสองก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ย จะแทนตรงนี้ลงไป ก็จะเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ แล้วก็ i เท่ากับ4ลบ 2i นะครับ ก้อนนี้ก็จะเป็นนะครับ ส่วนจริงเนี่ยสังเกตว่ามีแค่ a ตัวเดียวเนาะ ก็เขียน a ตัวเดียว ส่วนจินตภาพก็จะมี b ลบ1เนาะ แล้วดึง i ออก โอเคเนาะ ทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้ก็คูณ2เข้าไปครับ ก็ได้ตามนี้ เท่ากับ4ลบ 2i ก้อนนี้เราก็ใช้สูตรครับ ก็จะเป็น square root a กำลังสองเนาะ บวก b ลบ1กำลังสอง แต่มีทั้งหมดกำลังสองเลยนะ อย่าลืม แล้วก็ลบตัวนี้ โอเคไหม เราก็ลอกไป ตัวนี้รู้เจอกำลังสองก็ตัดไปเนาะ เราก็จับ เดี๋ยวเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ เราก็จับตัวนี้แป๊บนึงขอเขียนวงเล็บตรงนี้ก่อน จับส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงครับ อันนี้คือส่วนจริง แล้วก็ส่วนจินตภาพก็คือตัวเลขหน้า i เนี่ยเท่ากัน เราก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก b ลบ1กำลังสองเท่ากับ4แล้วก็ตัวนี้มีลบด้วยนะอย่าลืม ลบ 2a กำลังสองบวก 2b กำลังสองเท่ากับลบ2ลบตัดลบได้ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราสามารถเอา2หารตลอดได้เนาะเนี่ย ก็จะเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ1ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เราก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับเนี่ยก้อนนี้จะเป็น b กำลังสองลบ 2b บวก1เท่ากับ4เราเห็นอะไรไหมนี่ก้อนนี้เท่ากับ1นี่ a กำลังสองบวก b กำลังสองคือก้อนนี้ ก้อนนี้เป็น1เลยโอ้โหสบายมาก เราก็ได้เป็น1ลบ 2b บวก1เท่ากับ4เราก็ได้เป็น2ลบ 2b เท่ากับ4ย้าย2ไปฝั่งโน้นครับ ก็จะได้เป็นลบ 2b เท่ากับ2 b ก็จะได้ลบ1ครับ แล้วก็แทน b เท่ากับลบ1ในนี้เราก็จะได้เป็น a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็แทนไปเป็นลบ1กำลัง2เนาะได้1เท่ากับ1 a กำลัง2ก็ได้0ดังนั้น a ตอบ0ครับ ข้อนี้เราก็จะตอบ z เป็นอะไร a เป็น0นะครับแล้วก็บวก bi เนาะ b ก็คือลบ1ก็คือเป็นลบ i ก็คือข้อนี้ตอบลบ i ครับจบ โอเคไหมไม่ยาก พอไหวนะ โอเค มาดูข้อสุดท้ายของวันนี้ครับ ข้อ18ให้ f z มาเท่ากับ2ครับให้หาค่าสูงสุดกับต่ำสุดนะของก้อนนี้ เรามาดูเหมือนเดิมครับเจอโจทย์แบบนี้ไม่รู้ z ก็ให้ z เท่ากับ a บวก bi นะข้อนี้มี z bar ด้วยดังนั้น z bar ก็จะเป็น a ลบ bi เนาะ เรามาดูกัน จากตรงนี้นะครับ f z เท่ากับ2สูตร f z ก็จะเป็น a กำลัง2บวก b กำลัง2เนาะเท่ากับ2ยกกำลัง2ทั้งสองข้างครับก็ได้ a กำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับ4อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคเรามาดูก้อนนี้กัน f ตัวนี้ ก็แทนไปครับ z ก็คือ a บวก bi แล้วก็ z bar เป็น a ลบ bi คูณกันครับเอา2คูณเข้าไป ก็จะเป็น 2a บวก 2bi อันนี้ กระจายลบเข้าไปเป็นลบ a บวก bi ก็จะได้เป็น a ใช่ไหมบวก 3bi ก็ใช้สูตรมาครับก็จะเป็น a กำลัง2บวก ตัวนี้ 3b กำลัง2ก็ได้ 9b กำลัง2ซึ่งตัวเนี้ยพี่ขอแยกออกมานะ เนี่ย 9b กำลัง2ขอแยกเป็น b กำลัง2แล้วก็บวก 8b กำลัง2นะครับแล้วก็ใส่วงเล็บ เพราะว่าเรารู้ตัวนี้ นี่ตัวเนี้ย a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยเราหามาแล้วได้4นะ เราก็จะเหลือ แค่นี้นะครับ โอเค แล้วเราจะหาค่าสูงสุดกับต่ำสุดได้ไงเราก็มาดูกัน เนี่ยเราดูจากตรงนี้ โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่า พี่จะแบ่งเป็น2เคสนะ ถ้าเกิด b กำลัง2เป็น0เนี่ย เราก็จะได้ เนี่ยค่าหนึ่งเนาะแล้วก็อีกค่าหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดู ถ้า b กำลัง2เป็น0เนี่ย เราจะได้ค่าตัวนี้เป็นยังไงคิดว่าสูงสุดหรือต่ำสุดเดี๋ยวเรามาดูนะ อีกค่าหนึ่งก็คือ เนี่ยถ้าเกิด b กำลัง2เป็น0เนี่ยเราลองแทนกลับไปในนี้ เราก็ได้ตรงนี้เป็น0เนาะเนี่ย b กำลัง2เป็น0ดังนั้นเราก็จะเหลือ a กำลัง2เท่ากับ4ดังนั้นถ้าเกิด อันนี้กรณีนี้ก็จะได้ a กำลัง2เท่ากับ4 โอเคไหม กลับกันถ้าเกิดว่าเคสนี้ a กำลังสองเป็น0ดังนั้น b ก็จะเป็น4ใช่ไหมเนี่ยลองแทนดู a กำลังสองเป็น0แล้วก็ b กำลังสองเป็น4ก็จริงใช่ไหมตามนี้ มี2กรณีเนาะ มาดูกรณีแรกก่อน กรณีนี้ ถ้าเกิดว่า b กำลังสองเป็น0เราก็จะได้เป็น ตัวนี้ คูณกับ0เนาะได้รูท4ก็คือได้2กับอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิด b เป็น b กำลังสองเป็น4ก็จะได้เป็น square root 4บวก32ก็จะได้รูท36อันนี้ก็จะได้6นะครับ จบแล้วดังนั้นข้อนี้ตอบ อันนี้คือค่าต่ำสุดก็คือค่า min อันนี้6ก็คือค่า max เนาะเพราะว่าสูงสุด เราก็ตอบตามนี้ครับ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ พอได้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับครั้งหน้าก็ สวัสดีครับ